ฮะนี่จะให้กูทำร้ายผู้หญิงเหรอ
ไอ้โรคจิตไอ้ฆาตกรเป็นผู้ชายประสาอะไร
เฮ้ยไม่นะกูไม่อยากทำนั่นผู้หญิง
ทำไปเหอะมันไม่ใช่ความผิดของฉันฝ่ายนั้นต่างหากล่ะที่เรียกผู้หญิงออกมานี่พวกเธอทำ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
พ่อมดเสื้อลาย
โหรู้จักฉันด้วยเหรอแปลว่าฉันก็มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกะว่าจะทำตัวเป็นคนไม่สำคัญไปเรื่อยๆซะหน่อยจะเล่นไปเรื่อยๆพลทหารรู้จักมันเหรอมันคือใครอ่ะ
รู้จักดีเลยครับสิบตรีพ่อมดเสื้อลายคนเนี้ยเป็นลูกศิษย์ของพ่อมดสวรรค์
ลูกศิษย์พ่อมดสวรรค์อ้าวเอ๊ะตกลงไอ้พ่อมดสวรรค์มันมีลูกศิษย์กี่คนเนี่ย
ถ้าเอาแบบเป็นลูกศิษย์จริงๆเลยนะก็มีอยู่คนเดียวก็คือคนนี้แหละนอกนั้นก็ประมาณว่าเป็นลูกน้องซะมากกว่า
ลูกศิษย์จริงๆแบบว่าใช้เวทมนต์ได้เหมือนกับไอ้พ่อมดกล่องพี่ชายนายเลยเหรอ
ใช่ครับสิบตรีแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเวทมนต์คนละสายกันนะพี่ก่องน่าจะเป็นนักเวทสายทำลายล้างส่วนยักษ์คนนี้
ยักษ์เหรอ
พ่อมดเสื้อลายเป็นฉายาส่วนชื่อเขาอะชื่อว่ายักษ์พ่อมดคนนี้ผมว่าน่าจะเป็นแนวสายลวงตาสายผลกระทบอะไรแบบนี้มากกว่าที่จะทำลายล้าง
รู้ดีจังเลยนะไปสืบข้อมูลฉันมาเหรอ
ผมเป็นพลทหารหน่วยสังกัดข่าวกรองครับส่วนสิบตรีเป็นกองกำลังรบพิเศษทหารราบ
ใช่แล้วฉันทำลาบได้อร่อยมาก
คนละราบแล้วครับ พวกเราเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นโชคดีที่ช่วงเวลาที่เปลี่ยนให้คนเป็นการ์ดน่ะพวกเราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
ถั่วต้มพวกเราเดินลาดตระเวนไกลไปหน่อยก็เลยรอดอ๋อว่าจะถามอยู่พอดีเลยอะในเมื่อรอดมาอีก2คนแล้วจะทำอะไรได้ในเมื่อเป็ดคนเมื่อกี้คนสุดท้ายก็กลายเป็นการ์ดไปแล้ว
ทำได้สิครับเห็นว่าถ้าเล่นการ์ดให้ชนะคุณได้เนี่ยทุกคนก็จะกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมใช่หรือไม่
เฮ้ยพลทหารนายอย่าบอกนะว่า
มันเป็นทางเดียวครับสิบตรี
แข่งเกมการ์ดเนี่ยนะให้ฉันสู้กับมันเลยจะไม่ดีกว่าเหรอ
สิบตรีผมว่าสิบตรีแพ้ทางเขานะครับเขาออกแนวสายขี้โกงขี้โกงเจ้าเล่ห์น่ะถ้าสิบตรีสู้กับพี่ก่องก็ว่าไปอย่างเพราะว่าเป็นสายแนวนักรบต่อสู้เหมือนกัน
นี่นายจะว่าฉันปึกเหรอ เอาเงียบสงสัยจะใช่
สิบตรีดีทุกอย่างครับยกเว้นสมอง
ท้าฉันเล่นเกมการ์ดรู้กฎกติกาการเล่นหรือยัง
พอรู้ครับเห็นแวบๆ
งั้นก็ได้มาดูเอลกันเลย
ผมจั่วการ์ดมา5ใบแล้วครับ
นี่พวกแกก็เดินเก็บการ์ดอะไรมาเหมือนกันเหรอ ตอนแรกพวกเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือการ์ดอะไร พอเจอก็เก็บมาเรื่อยๆจะเอาไปคืนเจ้าของ
แต่ได้มาไม่ค่อยเยอะหรอกครับ คนอื่นๆคงจะเก็บกันไปหมดแล้ว
มันก็แน่ล่ะการ์ดใบอื่นๆคงจะอยู่กับเป็ดแล้วก็อยู่กับฉัน ฉันน่ะยังมีการ์ดดีๆอีกเพียบที่ยังไม่ได้เอามาใช้ เพียงแต่ว่าฉันจั่วไม่ได้แค่นั้นเองให้โชคก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่งจริงไหมพลทหาร
เห็นด้วยครับสิบตรี
งั้นก็พร้อมหรือยัง เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ใครจะเริ่มก่อน ฉันละกัน โอ้โห ไอ้นี่ขี้โกงจริงๆด้วย
ผมว่าเป็ดก็คงจะโดนแบบนี้แหละครับแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไร
เกมการ์ดเนี่ยเปิดก่อนมักจะได้เปรียบเสมอเอาละแม่มาถึงก็เจอใบเทพเลย รู้สึกว่าคราวนี้โชคมาแน่ๆ ได้ใบดีกว่าตอนที่สู้กับเป็ดเยอะพลทหารไม่ต้องกลัวมันแค่ขู่ จอร์จกรอบทอง ฉันขอเลือกนาย
คุณจอร์จอ้าวเอ๊ะอะไรวะเนี่ยกูนั่งอยู่ในบ้านอยู่ดีๆมึงเป็นใครวะ
ไม่ต้องถามมากเตรียมสู้ตามคำสั่ง
อะไรของมึงเนี่ยโหคุณจอร์จผู้ใช้ skill หัวสับปะรด damage สูงมาก skill ในการ์ดของคุณจอร์จคืออะไรนะ
ถ้าเดาไม่ผิดฉันว่า skill หัวสับปะรดของจอร์จต้องเกี่ยวกับการโจมตีพลังสูง
น่าจะเป็นแบบนั้นครับสิบตรีแต่ว่า turn นี้เราป้องกันได้อย่างเดียว ผมไม่อยากเอาการ์ดดีๆลงไปป้องกันเลยงั้นเอา ผมขอเลือกการ์ดแม่มดเสื้อแดงมาป้องกัน ฮะนี่จะให้กูทำร้ายผู้หญิงเหรอ
ไอ้โรคจิตไอ้ฆาตกรเป็นผู้ชายประสาอะไร
เฮ้ยไม่นะกูไม่อยากทำนั่นผู้หญิง
ทำไปเหอะมันไม่ใช่ความผิดของฉันฝ่ายนั้นต่างหากล่ะที่เรียกผู้หญิงออกมา นี่พวกเธอทำไมถึงเอาฉันมาป้องกันล่ะ
ต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าผมมีการ์ดใบอื่นที่จะต้องเอามาใช้ต่อสู้เนี่ย
ตายตายนี่พวกเธอจะบอกว่า skill ฉันกากเหรอ นี่คุณอย่าบ่นพลทหารกำลังจะช่วยให้พวกคุณกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมนะทำตัวสงบเสงี่ยมแล้วรอรับความช่วยเหลือไปซะ เอ๊ะก็ได้วะโจมตีเข้ามาเลยไอ้ผู้ชายใจร้าย
อะไรวะเนี่ย
เนื่องจากว่าในมือเราตอนนี้มีการ์ดกรอบทอง2ใบ เพราะงั้นมันค่อนข้างจะเปลืองพลังงานยังไม่กล้าลงการ์ดอะไรมาก skill ของจอร์จนั้นก็คือ หัวสับปะรดตีทะลุพลังป้องกัน ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีการ์ดกี่ใบจะมีพลังป้องกันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล จอร์จจะโจมตีโดนผู้ใช้แน่นอน5หน่วย
โดนโจมตีแน่นอน5หน่วยเลยเหรอโอ้โห skill คุณจอร์จโหดจริงๆ
อ้าวเฮ้ยงั้นที่ให้ฉันมาป้องกันเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเหรอ
ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นครับครูที่รักถือว่ามายืนสวย
โอ้ยตายแล้วชีวิตฉันจะมีประโยชน์กับใครมั่งไหมเนี่ยแต่ถึงแม้ skill ของจอร์จจะโหดขนาดนั้นก็ตามเมื่อโจมตีเสร็จแล้วพลังป้องกันของจอร์จจะเหลือแค่1นั่นหมายความว่าใน turn ต่อไปการ์ดกระจอกระดับกรอบฟ้าก็สามารถฆ่าจอร์จตายได้
นี่ตกลงกูโหดหรือกูกากวะ
สละการ์ด2ใบให้จอร์จกินได้พลังงาน3
งำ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 เอือกมีพลังงานและ
โจมตีได้
หัวสับปะรด
อุ้ยตายแล้ว skill น่าเกลียดน่าเกลียด
โจมตี กัดลิ้นตัวเองเลือดเหลือ5ครับผมกูขอโทษกูโดนบังคับ
เอาละพลังป้องกันของจอร์จก็เหลือแค่1จั่วการ์ดเพิ่มจบ turn เฮ้ยพลทหาร turn นี้พวกเราเป็นฝ่ายโจมตีแล้วเรามีการ์ดอะไรดีๆบ้างไหม
พอได้อยู่ครับ10 ตีผมได้การ์ดนี่มาน่าสนใจอยู่
ดีๆใช้เลยใช้เลย
จากเมื่อกี้เราเหลือการ์ดแม่มดเสื้อแดงกรอบขาวพลังโจมตี2ผมจะเรียกการ์ดสายโจมตีเพิ่มมาอีก1ตัวนั่นก็คือ ไวเปอร์กรอบทอง
เฮ้ยมีการ์ดไวเปอร์ด้วยเหรอวะ
ไอ้ไวเปอร์ก็โดนกับเขาเหมือนกันไวเปอร์ฉันเรียกนาย
อะไรขอให้คนหมู่บ้านนี้อีกแล้ววะ จะเรียกฉันมาซ้อมเหรอ
ไวเปอร์
อะไรทำไม มีอะไร
โอ้โหที่จริงการ์ดใบนี้เราโคตรจะอยากได้เลยวะไปเจอที่ไหนมาเนี่ย
ข้างถังขยะหน้าบ้านครูใหญ่ครับเท่านั้นยังไม่พอผมจะเรียกการ์ดกับดักอีก4ใบ
ฮะการ์ดกับดัก4ใบนี่แปลว่าที่จั่วได้มาทั้งหมดเมื่อกี้มีการ์ดทองใบหนึ่งที่เหลือการ์ดกับดักหมดเลยเหรอ
ถั่วต้มผมได้การ์ดกับดักเพียบเลยโอ้โหนี่จะเรียกว่ามันดวงโคตรสวยหรือว่าดวงโคตรดีกันแหนการ์ดกับดักใบแรกปีโป้ปัน การ์ดกับดักใบที่2ทรัมป์
อ้าวพ่อสวัสดีครับ
ลูกพ่อทรัมป์
สงสัยจะได้ดูลูกกับพ่อฆ่ากัน
ไม่เป็นไรทรัมป์เธอเป็นการ์ดกับดักไม่ได้โจมตีพ่อหรอก
ว้าน่าเสียดาย
เอาลูกพ่อกับดักใบต่อมาเขียวโกะเมียว
นี่มันยายแมวบ้านครูโย่งนี่หว่า
การ์ดกับดักใบสุดท้ายพ่อมดนรกหรือเทพปีศาจนั่นเอง
ฮ่าฮ่าข้าก็กลายเป็นการ์ดเหมือนกัน
แม้แต่พ่อมดนรกก็โดนได้เหรอ
ที่จริงข้าอยากจะฝืนก็ได้นะแต่ว่าข้าอยากกลายเป็นการ์ดดูน่ะ
นี่มันบ้าไปแล้วระดับพ่อมดนรก
นึกว่าจะกลายมาเป็นการ์ดสายโจมตีดันมาเป็นการ์ดกับดักซะได้
ไอ้ขบวนพาเหรดนี้มันอะไรกันวะกูว่ากูระบมได้แหน่งานนี้เอาละหมดละครับจบ turn
โอ้โหงามไส้แต่พลังโดยรวมโจมตีมีแค่5สินะไวเปอร์กับแม่มดเสื้อแดง งั้นขอเรียกการ์ดมาป้องกันเพิ่ม ลุงทาเคชิ
กูแก่แล้วปล่อยกูไปเถอะ
งามไส้ละนี่มันมหกรรมตบเด็กเตะหมาท้าหญิงต่อยสอยคนแก่
กูไม่อยากป้องกันปล่อยกูไปเถอะ
จบ turn แล้วสินะครับเอาละผมจะเริ่มโจมตีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะมีสายโจมตีบนสนาม2ตัวถ้าจะโจมตีต้องใช้พลังงาน5แต่ว่าการ์ดบนมือแกไม่เหลือแล้วนี่เพราะว่าการ์ดที่เหลือก็มาลงเป็นกับดักหมดแล้วจะเอาพลังงานไหนให้ไวเปอร์กิน
และนั่นแหละครับคือความลับของไวเปอร์การ์ดไวเปอร์นั้นสามารถดูด skill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่อยู่บนสนามมาได้1 skill ครับและสามารถใช้ได้เลยโดยไม่ต้องเสียพลังงานไอ้ยะถ้าเดาไม่ผิดมึงจะเอา skill กูแน่ๆ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นป่ะ
โหใช้ skill จอได้โดยไม่ต้องใช้พลังงาน
ครับแต่แค่ turn เดียวเท่านั้นพอ turn ต่อไปเนี่ยไวเปอร์ก็จะเป็นการ์ดโจมตีธรรมดา
ส่วนฉันไม่ได้โจมตีเพราะว่าไม่มีพลังงานให้ใช้สินะ
ถั่วต้มแล้วครับเอาละไวเปอร์โจมตี
หัวสับปะรด พยา กัดลิ้นตัวเอง
เอื้อ โอ้โหเลือดเหลือ5เลยตัวที่เรียกมาป้องกันทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้ไวเปอร์ก็กลับไปเป็นการ์ดกรอบทองธรรมดาแล้วครับโจมตีธรรมดาเพราะงั้นผลข้างเคียงแบบคุณจอร์จที่ว่าโจมตีเสร็จพลังป้องกันจะเหลือ1ก็ไม่มีผล
<laughs>
โอ้โหไอไวเปอร์พอมันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วคือมันมีประโยชน์จังจั่วการ์ดเพิ่ม <laughs> ตาฉันโจมตีในที่สุดก็ได้ใช้การ์ดใบนี้แล้วสินะ ถ้าเลือดเหลือ5เท่ากันงั้นการ์ดใบนี้ล่ะจะเผด็จศึกฉันขอเลือกการ์ดจ๋ากรอบทอง เฮ้ยจ๋าเหรอ
ตัวแม่กูมาละฉันไม่อยากมาทำอะไรแบบนี้เลยอะคุณจ๋า
โอ้ย skill เป็นแบบไหนวะเนี่ยจะว่าไปก็เสียวอยู่เหมือนกันนะฝ่ายนั้นกับดักเพียบเลยไม่รู้ว่าโจมตีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างโอ้โหแล้วการ์ดที่อยู่ในมือก็มีแต่การ์ดดีๆกรอบทองทั้งนั้นเลยเอาไงดีวะเนี่ยเอางี้แล้วกันเอาการ์ดที่อยู่บนสนามให้จ๋ากินเป็นพลังงานดีกว่า
เอางี้เลยเหรอวะนี่ตกลงการ์ดข้ามีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย
ลุงทาเคชิไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้เพราะว่าจ๋าต้องใช้พลังงาน3ลุงให้พลังงานแค่1
เอ๊ะงั้นหมายความว่า
จอร์จก็กรอบทองเหมือนกันได้พลังงาน3เอาจอร์จให้จ๋ากิน
เฮ้ยบ้าแล้วทำไมกูต้องไปให้จ๋ากินด้วยมัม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 ทำไมไม่ให้กูโจมตี skill กูก็โหดอยู่นะ
ก็อยากจะใช้โจมตีต่ออยู่หรอกแต่ก็ดูดิโอ้โหการ์ดกับดักเพียบเลยเพราะงั้นเลยคิดว่าการโจมตีแบบของจ๋าน่าจะดีกว่า
มัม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 ตายแล้ว
สู้ๆพ่อให้น้าจ๋ากินไปเหอะ
เออก็ได้วะเป็นคำสั่งของมึงนี่ไอ้ยักษ์เงียบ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 เอือกมีพลังงานและไอ้จอร์ดอร่อยว่ะ
เอาล่ะจบ turn ไหนป้องกันยังไง
ผมไม่ป้องกันครับเพราะว่ามีแต่การ์ดในมือที่ต้องใช้ใน turn ถัดไปเหมือนกันอีกอย่างผมคิดว่ากับดักเอาอยู่
แน่ใจงั้นเหรอ เออเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วล่ะเพราะว่า skill ของจ๋าก็คือทำให้การ์ดโจมตีและการ์ดป้องกันทุกใบบนสนามหลับ1 turn และใน turn ต่อไปการ์ดทุกใบที่หลับอยู่จะโดนจ๋าสั่งให้ละเมอโจมตีฝั่งตรงข้าม ให้ตายเฮโรบิน skill บ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่โคตรโชคดีเลยที่นายไม่ได้เรียกการ์ดมาเพิ่ม
ยังโหดครับยังโหดและอีกอย่างโชคดีที่การ์ดทีมเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นการ์ดกับดัก
ฉันว่าการ์ดจ๋านี่โหดที่สุดในบรรดานี้แล้วมั้ง
ฉันไม่โหดหรอกพวกแกมันกากโอมจงหลับ โอ้โห turn ต่อไปนี่มันจะต้องเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแน่เลยการ์ดทุกใบจะโจมตีเรา
ปลงซะเถอะกลายมาเป็นการ์ดเพิ่มซะพอฉันบอกจบ turn ปุ๊บ turn ต่อไปพวกแกจะตายทันทีเพราะว่า damage ฝั่งฉันมีจ๋า3ลุงทาเคชิ1เป็น4ไวเปอร์3แม่มดเสื้อแดง2รวมเป็นทั้งหมด9ทำ damage ได้9ในรอบนี้น่าเสียดายที่พวกนั้นเป็นการ์ดกับดัก เอาล่ะนะจบ turn
ช้าก่อนครับ
เฮ้อะไร
การ์ดกับดักทำงาน การ์ดกับดักทรัมป์ถ้า turn ไหนที่เราไม่โดนโจมตีทรัมป์จะฟื้นฟูพลังชีวิตที่เสียไปล่าสุดให้ฟื้นขึ้นมา
Healing
ผมโดนโจมตีล่าสุดไป5 damage เพราะงั้นเลือดผมก็ขึ้นมาเต็มเลยครับ
อะไรวะ
ต่อมาการ์ดกับดักที่2การ์ดเคียวโกะครับ ถ้าบนสนามฝ่ายเราไม่มีการ์ดต่อสู้เลยเคียวโกะจะเรียกการ์ดมา1ใบ
จะไม่มีการต่อสู้ได้ไงก็ไวเปอร์กับแม่มดเสื้อแดง
พวกเขาหลับอยู่ครับเพราะงั้นจึงไม่ถือว่าเป็นการ์ดต่อสู้คือไม่ว่าจะโดน stun โดนแช่แข็งโดนทำให้มึนอะไรก็แล้วแต่ในสภาพนั้นจะไม่ถือว่าเป็นการ์ดต่อสู้แล้ว
ไอ้ยา
และการ์ดหนึ่งใบที่เคียวโกะมักจะเรียกมาเสมอนั่นก็คือเจ้านายเมียว
ช้างกูอยู่ไหน
การ์ดโยงกรอบทองโอ้โหอะไรกันเนี่ยเฮ้ยถ้าเมื่อกี้จ๋าทำให้โยงหลับได้นะ
ขอโทษที่ขัดจังหวะครับการ์ดกับดักใบต่อไป
ฮะยังไม่หมดอีกเหรอ
การ์ดกับดักปีโป้ปั่นหากมีการ์ดกรอบทองฝ่ายตรงข้ามใช้ skill ปีโป้ปั่นสามารถเรียกพลังวิญญาณให้เป็นพลังงานสำหรับการ์ดทุกใบที่อยู่บนสนามฝั่งเราเพราะงั้นในตอนนี้ครูโย่งมีพลังงานเต็มครับ
โอ้โห
ต่อมาการ์ดกับดักเทพปีศาจ
ยังไม่หมดอีกเหรอนี่ตกลงว่าการ์ดกับดักทุกใบใช้ได้พร้อมกันเลยเหรอเนี่ย
จังหวะมันดีครับการ์ดกับดักเทพปีศาจ อ๋อยังใช้ไม่ได้ครับไม่เข้าเงื่อนไข
เอาข้าก็ว่าอยู่ เท่านี้ก็พอแล้วมั้งการ์ดกับดักน่ะเฮ้ยแต่ก็ช่างเหอะไม่เท่าไหร่หรอกมันก็แค่เลือดเต็มมีการ์ดกรอบทองโย่งเข้ามาในทีมแถมมีพลังงานเต็มพร้อมโจมตี
ครับนั่นแหละครับ skill ของครูโย่งก็คือคุณโย่งจะทำลายการ์ดบนสนามทุกใบฝั่งตัวเองไม่ว่าจะการ์ดต่อสู้การ์ดป้องกันการ์ดกับดักหรือว่าการ์ดสนับสนุนเพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองครับการ์ดละ1คะแนนและนี่ก็คือข้อเสีย
กูขอโทษล่วงหน้าแล้วกันเพื่อนๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรวะข้ายังไม่ได้โชว์ความสามารถการ์ดข้าเลย
ก็บอกแล้วไงว่ากูขอโทษ
การ์ดถูกทำลายไป6ใบพลังโจมตีดั้งเดิมของคุณโย่งคือ3รวมทั้งหมดเป็น9 damage
แต่เลือดเราเหลือ5พลังป้องกันทีมเราตอนนี้มี4
ป้องกันกูไม่อยู่หรอก
เฮ้ยแต่ก่อนหน้านั้นจ๋าผลจาก skill ละเมอ
ถามจริงตอนนี้ตัวที่ฉันสั่งให้ละเมอได้มีแค่ตัวเดียวตัวอื่นโดนทำลายไปหมดแล้ว
เฮ้ยโจมตีไปก่อนพลังโจมตีของจ๋ากับลุงทาเคชิรวมกันเป็น4
เฮ้ยตีพลทหารซะ
แงมแงมแงมรับทราบ
โอ๊ยเจ็บนิดนึง
ดีนะที่เลือดเต็ม
เลือดเหลือ6ครับต่อไปคุณโย่งการโจมตีของคุณโย่งมีพลังแอบแฝงนั่นก็คือสามารถทำลายการ์ดกับดักแล้วก็การ์ดสนับสนุนทุกใบของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยแต่น่าเสียดายครับที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใช้การ์ดสนับสนุนหรือการ์ดกับดักเลย
จ๋าขอโทษนะนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตที่ฉันสามารถชนะเธอได้
ไม่เป็นไรโย่งเอาไว้เคลียร์กันหลังจากที่กลายเป็นคนกันแล้ว
พลทหารกูขอลาออก
เฮ้ยคุณโย่งจะบ้าเหรอเดี๋ยวไม่ได้กลับเป็นคนกันนะครับ
ก็จ๋านะจ๋า
เอาเหอะครั้งนี้ฉันจะหยวนหยวนให้
แน่นะเว้ยผิดคำพูดขอให้เป็นหมาโอ้หมัดกระจอก
สำเร็จแล้วครับ ทีนี้พวกคุณโย่งจะได้กลับเป็นคนเหมือนเดิม
เก่งมากพลทหารสิบตรี ว่าแต่สงสัยอยู่เห็นเหมือนจะมีการ์ดด้วยเป็ดนี่การ์ดเป็ดทำอะไรได้หรอ
นั่นสิครับ เห็นว่าครูโย่งชนะได้ก็เลยไม่ได้เรียกการ์ดเป็ดออกมา การ์ดของเป็ดเป็นกระสุนมนุษย์ครับ ก็คือสามารถใช้ความสามารถของการ์ดไหนก็ได้ทั้งหมดบนโลกนี้ที่เคยใช้มาแล้วอะ
ใช้ความสามารถการ์ดไหนก็ได้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่บนสนามก็ตามอะเหรอ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ถ้าเคยใช้การ์ดไหนมาก่อนจะเรียกมาใช้อีกเมื่อไรก็ได้ ก็เหมือนกับว่ามีการ์ดอีกใบหนึ่งเพิ่มมาบนสนามแบบนั้นเลย
ฮะอย่างนี้ก็เหมือนกับของไวเปอร์เลยดิวะ
ไวเปอร์ก็แค่เลียนแบบ skill ของการ์ดศัตรูฝ่ายตรงข้ามแค่นั้นเอง อาจจะดีกว่าที่ไวเปอร์ไม่ต้องใช้พลังงานเลย แต่ว่าของเป็ดเนี่ยต้องใช้พลังงานนะ ถึงจะใช้ใบไหนก็ได้ก็เหอะ
ไอยาการ์ดเป็ดเทพว่ะ